สวัสดีครับพี่น้อง คนจนเกิกดินครับ มื้อนี้ก็สับหญ้าออกจากไอ้สวนดอกขจรที่ปลูกใหม่ออกแล้วนี่ แต่ว่ายังบ่ทันมีอันปุ๋ยมาใส่ สิไปเฮ็ดปุ๋ยครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักนี่นะครับ ปุ๋ยหมักสูตรง่ายๆ ที่เฮ็ดมาจากขี้ไก่โดยตรงครับ ขี้ไก่ฟาร์มเฮานี่แหละครับ ที่ซื้อกันราคากระสอบละ 25 บาท หรือ 30 บาทนี่แหละครับ ที่มันหาง่ายที่สุดนะ ผมก็ซื้อมาคือกัน ผมซื้อมาสอบละ 25 บาทครับพี่น้อง แล้วสิมาเฮ็ดเพื่อที่ใส่ดอกขจรนี่ล่ะครับพี่น้อง ว่าที่เฮาสับหญ้าแล้วมื้อนี้ มันถ้าใส่ขี้ไก่สดๆ นี่ เสี่ยงแฮงกับการเกิดโรค มันเปื่อยตายนะครับ ก็เลยสิไปหมักปุ๋ยก่อน ก่อนสิเอามาใส่ หมักไว้จัก 3 คืนนะครับ ก็สิเอามาใส่เลย บ่ต้องเก็บไว้นะครับ ไป เฮาไปหมักกัน ไปครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือน้ำสะอาดครับพี่น้อง น้ำสะอาด แล้วก็ขี้ไก่ที่เฮาหามาหรือว่าซื้อมา ขี้ไก่ของผม ผมใส่อยู่สองถุงครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงที่ใส่มันก็บ่ได้หลายมากมายนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไว้ อันนี้คือปริมาณบ่มีหลักสูตรตายตัวพี่น้อง เฮาแล้วแต่ความพอใจของเฮานะครับ นี่คือไอ้จุลินทรีย์ที่ขยายไว้แล้ว ผมบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับ อันมีท่านอาจารย์เพิ่นเอามาให้นะครับ เพิ่นเห็นว่าผมเฮ็ดการเกษตรแบบนี้ เพิ่นก็เลยเอามาให้นะครับ เพิ่นเอามาให้เป็นประจำนะครับ ให้ผมขยายใส่เองในสวนครับ ผมบ่ได้ขยายเอง คือเพิ่นเฮ็ดมา แล้วแต่ถ้าพี่น้องสะดวกเอา EM ก็ได้ หรือว่าจุลินทรีย์แบบอื่น พอดออิหยังก็ได้ครับ บ่ต้องไปซีเรียสครับ ขอให้เพียงแค่ว่ามันมาย่อยสลายไอ้ขี้ไก่เฮาหั้นนะครับ มันมาทำการย่อยสลายให้เฮานะครับ คือผมสิเติมจุลินทรีย์ตัวนี้ลงไปหลายเติบพุ้นล่ะพี่น้อง ให้มันสิละลายอยู่ใน ละลายไอ้กากน้ำตาลไปเลยครับ แล้วแต่ความเหมาะสมของ อันนี้ผมบ่ได้ซื้อ ผมก็ใส่หลายแหน่ <laughs> แต่ว่าคันผู้ใดซื้อมาใส่น้อยลง ลดจำนวนลงก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าสิขยายซะก่อนจั่งเอามาใส่ก็ได้ครับพี่น้อง เขย่ากากน้ำตาลให้มันแตกพี่น้อง สูตรเดิมๆ นะครับ ที่พี่น้องรู้จักแล้วครับ ใส่กับกล้วยก็ได้เด้อครับเด้อ ใส่ได้ทุกพืชทุกชนิดนะครับ ถ้าเฮาไอ้หมักแล้วแล้วนั่น มันใส่ได้กับพืชทุกชนิดเลยครับ แตกตัวดีแล้วครับ เฮาก็มาใส่ผสมกับน้ำสะอาดครับ เป็นสีดำปื้อๆแบบนี้ครับพี่น้อง ถ้าน้ำหมักนี่มันเหลือ เอาหมักใส่ขวดไว้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปหด เอาไปรด เอาไปราดนำสวนนำแปลงผักเฮาได้นะครับ ถ้ามันเหลือจากในการเฮ็ด ใส่เฮ็ดปุ๋ยหมักนี่ครับ คือหลักสูตรตัวนี้คือผมเฮ็ดฉุกเฉินของผมนะครับ ปกติแล้วถ้าผมเฮ็ด ผมเฮ็ดกองบักใหญ่เลยเด้ กองละเทื่อละอัน 50 สอบจั่งซี้นะครับ ขึ้นไปนะครับ กองละ 20 50 สอบ อันนี้ผมใส่แค่สองสอบ เพื่อที่จะเอาไปใส่เฉพาะนะครับ เฮ็ดเฉพาะฉุกเฉินนะครับ ก็ค่อยเติมน้ำ ค่อยหดน้ำ ค่อยคนไปเรื่อยนะครับ ให้มันได้ความเหมาะสมกับอันนี้ อย่าเทน้ำใส่ให้มันพอโลดเด้อครับพี่น้อง ก็คือ ถ้าเทน้ำให้มันพอโลด มันสิเกินกำหนดพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดส่ำให้มันพอซุ่มๆน้อยเดียวนะครับ 50% นะครับ สำหรับอันคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่นะครับ ติดตามไว้ให้ช่องน้องใหม่คนจนเกิกดินนำนี้เด้อครับเด้อ มีอันข่าวเรื่องราวดีๆอิหยังที่เฮ็ดแล้วมันได้ผลอยู่ในสวนของผมนี่ สิเอามาลงให้เบิ่งครับ ติดตามกันไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็ได้ครับ ไปต่อครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง ฝนใกล้สิตกห้ำหัว <laughs> เหมือนก็สิแล้วเด้ ปูนพี่น้อง ฝนกำลังสิมาฮ้องหึมเลย ต้องฟ้าวครับงานนี้ <laughs> สิแล้วทันบ่ น่าจะได้ น่าจะได้ ซ้ำ คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วครับพี่น้อง ครับ กำแน่นๆเลย มันบ่มีน้ำไหลออกมานี่ครับ นี่ครับ เป็นก้อนนะครับ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง บัดนี้เราก็บรรจุใส่กระสอบครับ อย่าใส่ให้มันเต็มแฮงเด้อครับพี่น้อง เวลาเราเอาไปหมักไว้ให้มันมีช่อง ให้มันหลวมๆจักหน่อยนะครับ สมมุติว่าเฮามัด เฮาสิมัดส่ำนี่นะพี่น้อง นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่หม่องมันนั่นอยู่นี่ เวลาเฮาเอาไปนอนไว้บัดนี้ นอนไว้ให้มันเป็นหลวมๆจั่งซี้ครับ บ่ให้มันแน่นแฮงนะครับ ตักใส่สอบเบิดแล้ว เราก็ทำการมัดครับพี่น้อง มัด นี่ครับพี่น้อง มัด แน่ ขาดซ้ำ <laughs> คือให้มันหลวมๆแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อเวลาเนี่ยเราก็สิ มวลสารมันสิบ่ได้แออัดกันเกินไปนะครับ ให้มันมีอากาศเข้าเวลาเรากลับกองเขาครับ บางคนเพิ่นก็มักง่ายกว่านี้ครับ เฮ็ดแบบง่ายกว่านี้ เพิ่นเอาไปห้อยไว้ครับ มันจั่งบ่ต้องกลับกองเพิ่นว่า บ่ต้องมาคอยปีนมันเพิ่นว่า แต่ว่าผมบ่มักพี่น้อง คือผมต้องเอาวางไว้แล้วก็มาคอยกลับกองเขา ผมว่ามันสิ มันสิดีกว่ากันในความคิดนะครับ บ่ฮู้ว่ามันอันใดมันดีมันบ่ดีดอกครับ การเกษตร การเฮ็ดการเกษตรนี่บ่มีหลักสูตรตายตัว 100% ครับพี่น้อง มันต้องเรียนรู้ในพื้นที่ของเฮาครับ ของไผของมัน แล้วเอาความรู้ที่เฮาฮู้มานี่ มาศึกษาในพื้นที่ของเฮาพี่น้อง ฟ้าก็ฮ้องบึ้มๆ มาแล้วครับ <laughs> ไคอยู่ยังมาบ่ทันฮอดครับ นี่ครับ เนี่ย ก็บัดนี้เฮาก็เอาไปวางในที่ฮ่ม อย่าให้ถืกแดดเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาไป อย่าให้ถืกแดด อย่าให้ถืกฝนนะครับ หน้าฝนนี่อย่าให้ถืกฝน สิให้ดีที่สุด มันรู้สึกว่ามันอุ่นๆ แหน่จักหน่อยนี่ เฮาก็กลับ กลับ กลับ กลับดูๆ ครับ อยู่ 3 มื้อ ประมาณ 3 คืนครับ แล้วก็ใช้ได้เลย 3 คืน พอฮอดคืนที่สอง คืนที่สองนี่ มันสิเริ่มเย็นลง คืนที่สามก็เย็นแล้วครับ เริ่มเย็น เริ่มอุณหภูมิสิปกติ ถ้าอุณหภูมิยังร้อนอยู่แสดงว่าใช้ยังบ่ทันได้เด้พี่น้อง เฮาต้องรอไปอีกจักคืนครับ ต้องคอยกลับเขา กลับไปกลับมา กลับชั่วโมงละเทื่อหรือว่า 2 ชั่วโมงต่อเทื่อหนึ่งก็ยังดีนะครับ ในหลักสูตรของผมนะ พอบัดนี้เขาสิเริ่มเย็นโตลง มันเริ่มเย็น อุณหภูมิปกติก็คือใช้ได้เลยพี่น้อง บ่ต้องไปหยัง เอาไปใส่ในแปลงเลยครับ ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามช่องคนจนเกิกดินนะครับ กะคลิปนี้กะมีความรู้ดีๆ ส่ำนี้ล่ะครับ กะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ